The Mask Singer สัปดาห์ของการแข่งขันใน groupd ที่เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ กับปรากฏการณ์ของพลังแห่งหน้ากากที่ยากเกินคาดเดา
ดูอยู่ที่บ้านนะโอ้โห สนุกมากๆ
อยู่ที่บ้านสนุก
แต่อยู่ที่นี่
ครับ
เครียดมากตอนนี้
เขาพูดไทยไม่ชัด นั่นก็คือคุณอนันต์อันดา
อนันต์อันวา
เอาใครมาเป็นคณะกรรมการครับ
คุณกับหมาปักกิ่งใครสูงกว่ากันครับ
การสับขาหลอกเพื่อปิดบังตัวตน
บ้านของคุณน่ะอยู่กันแค่สามคนใช่ไหมครับ
บางครั้งแม่ไม่อยู่ บางครั้งน้องก็ไม่อยู่ บางครั้งก็อยู่คนเดียว
อะไรวะ
สมมติมีควายอยู่ตัวหนึ่ง ด้านซ้ายเนี่ยเป็นคันนา ด้านขวาเป็นนกเอี้ยง พี่คิดว่าควายมันจะไปด้านไหนคะ
ไปทางด้านซ้าย
จะไปไหนก็เรื่องของมัน
ให้โอกาสน้องหน่อย
ภายใต้หน้ากากจะเป็นใคร
ถอดหน้ากากครับ
พฤหัสที่เก้ากุมภาพันธ์สองทุ่ม
สเปคผู้หญิงในนี้ พี่ตั๊กครูอ้วน ไอซ์ซาร่าคุณชอบแบบไหนฮะ
ชอบครูอ้วนดีกว่า เพราะว่าครูอ้วนเหมาะ ถ้าผมได้ครูอ้วนเป็นเมียเนี่ย ผมก็จะไปบอกแม่ว่าแม่แม่หวัดดีเมียหน่อย